กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะเกมแนว MMORPG ใหม่ล่าสุดนะครับผมก็มาปราบปีศาจกันเนาะ เออประมาณนั้นนะแล้วก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ ดาบพิฆาตอสูรนะกระแสนิยมนะรับเติมนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกนะฮะแล้วก็เอลเทอร์เกลเซอร์นะฮะ Honkai Star Rail นะฮะแล้วก็ Outer Pain Genshin Impact ที โอ เอฟ นะแล้วก็อีกมากมายใน store ไทยนะมีหมดเลยนะจะต้องการเติมเกมอะไรก็ทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะครับผมสะดวกรวดเร็วทันใจปลอดภัยไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม อ้าว อย่าบอกนะ โหลดช้า เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่นะ ก็เอาใจสาวกแนว MMORPG บ้างนะสำหรับเกมใหม่ล่าสุดวันนี้เพิ่งเปิด โอ พี ที วันแรกเลยนะฮะ ตืด ตืด อย่าบอกว่ามันบอกว่าแจกอะไรวะเนี่ย หกดาว เอ เอส อาร์ อีเวนต์นะครับผม มีเซิร์ฟหนึ่งฮะเซิร์ฟเดียวไปเลย นี่ฮะเลือกเลยจะเอาอาชีพอะไรครับผม เฮ้ยธนูน่าสนใจว่ะ มีธนูมี mage โอ้โห ดาบ warrior เนาะ โอ้โหนินจา assassin mage คนเดิม นี่ล่ะ berserker หรือเปล่า อันนี้พระ อ้าวหมดแล้วเหรอ เฮ้ยแล้วคนนี้ใครอ่ะ คนนี้นั่งเฉยๆไม่มีอะไรอ่ะเนี่ยกดอะไรไม่ได้ด้วย <laughs> น่าจะเป็นอาชีพที่มาตอนหลังนะครับผม เอาอาชีพเลยดีอ่ะ ลองนี่ไหมล่ะเท่ดี น่าจะรวดเร็วทันใจแน่นอนเนาะ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆทุกวันทุกวันนะฮะ ไปเราต้องลองของแปลกโจมตีระยะใกล้นะฮะอาจจะบางหน่อยแต่ตามจริงเล่นธนูน่าจะมันนะผม กราฟิกก็ดูดีอยู่นะ อะไรวะเนี่ยอ๋อ สอนครับสอน อ่านี่สอนบังคับการเคลื่อนไหว อ๋อเราต้องตั้งปุ่มเองอะ นะฮะโปรแกรมจำลองเรา <laughs> โปรแกรมจำลองเราลำบากนะฮะอย่างนี้แหละ อ่า โอเค วิลื่นปื้ดเลย เฮ้ยแต่ว่าตั้งปุ่มแล้วมันเดินยากๆไงไม่รู้ เนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่มัน assassin ธนูระยะไกลโถ่เอ้ยดีว่ะ ผมนึกว่าเป็นไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อเหมือนกงจักรอะไรเงี้ยเคียวอะไรเงี้ยมีดสั้นอะไรเงี้ยที่ไหนได้ ธนูนะผม เอ้ยดีด้วยอ่ะแรงด้วย เอาละมันเอาเรื่องนะนี้ อ่ะกดจุ่มก็ได้ครับมายิงตามของมันเอง โอเค <laughs> แต่ปุ่มเดินมันแปลกๆว่ะ ดูดิแม่งกดถึงข้างบนได้เลยอะ ต้องเล่นในมือถือครับแม่งปุ่มเดินลำบากมากเลยดูดิ เฮ้ย เดินยากอ่ะ อ่าอ่าถ้าไม่ตายใหม่มาโอ้โห ก็ลองเล่นทุกอาชีพดูก็ได้นะชอบอาชีพไหนค่อยตัดสินใจเล่นเต็มเหนียวไปเลย เนี่ย เอ๊ะทำไมปุ่มผมแปลกๆวะ ผมก็ตั้งตรงอยู่นะเนี่ย ครับ ผ่านเว็บแรกก็ได้กล่องนะครับผม ไอ้ย่าดู cutscene นะครับผม แต่ชุดมันกระหล่องก้องไปหน่อยว่าน่าจะอัพชุดได้ผมว่านะ อันนี้เจอบอสแล้วครับผมตัวใหญ่ๆอุ้ยหลบไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว เดินยังไม่ตรงทางเลย อ่าต้องหลบโอ้ย หลบชั้นสองอ่าสองครั้งนะผม โอ้ยอย่างนี้เล่นได้เพลินอ่ะ เออนะฮะ อ่าบอสมาก็หลบอีกนะผม ไม่จำจริงไม่ต้องหลบก็ได้นะเพราะว่าเราเก่งอยู่แล้วแรกๆยืนยิงเลยครับแล้วมีการเสกนกออกมาด้วยนะดูดินกช่วยยิงนั่นน่ะเห็นไหมเนี่ยกดปุ๊บ อ่านกออกมาช่วยยิงนะผม โคตรเท่นักฆ่าอย่างเรา อ่าเรียบร้อยแล้วครับผม เฮ้ยหนุกเนี่ย ใช้ได้ โอ้โหนี่ นางฟ้าจากที่ใดเนี่ยมาปราบบอสเอ้ยไม่ใช่ มาให้พลัง ไอ้โคตรเท่ปึ้งระเบิดเนี่ยเรียบร้อย อ้าวมี skill ใหม่มา ทาไม่ตายครับยิงปึ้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 งโอ้โห มียูนิคอร์นบินมาด้วยมารับเนี่ย โคตรเท่ <laughs> เจ๋งว่ะ store นอกนะครับผมวันนี้โหลด เอ พี เค iOS ไม่มีนะครับผม โค้ดแจกก็ไม่มีนะครับผมโอ้ยมันดี อ่าไปแล้วครับนางฟ้า ก็กด quest ซ้ายมือมันจะวิ่งไปเองนะอัตโนมัติเนาะ นี่มาหาคนนี้ เอ็น พี ซี นะครับผม เฮ้ยให้ไปไหน ให้ค้นหาอะไรสักอย่างนะครับผม นี่ต้องเอานกออกมาช่วย เดี๋ยวนะ ผมชอบตั้งปุ่มแบบ อันนี้เวลาดัดแดดหลบเนาะ เวลากลิ้งหลบมันจะง่าย spacebar นะฮะง่ายๆ เอาลุย นี่ฮะ เฮ้ยยิงแรงขึ้นนะเนี่ย อ่าเรียกนกมาตลอดแหละผมอะ อ่าครับอย่าลืมรับของด้วยนะฮะ วิอะไรตัวใหญ่ๆ อ่าเกาะไหลมาแล้วนะฮะ เอาละครับ โอ้เป็นแนว MMORPG ที่ค่อนข้างจะเหมือนแนวแอคชั่นเลยนะฮะเดิน quest มันมาก ภาพกลางๆดูดีนะครับผม เดี๋ยวอาวุธผมว่าน่าจะเปลี่ยนตาม อ่าอันนี้นะชุดเราอะตะกี้ใส่ใส่ไหลมามีไหลไหลทองแล้วนะฮะ โอ้ยเล่นละเพลิน มุมกล้องก็เป็นมุมกล้องจากด้านบนเฮ้ยมาแล้วครับผม นี่ไง มันมาแล้วไอ้เหี้ยสกอร์เปียนเหมือนอะไร เหมือนตัวแมงป่องเลยฮะ โอ้โหตัวเท่าบ้าน <laughs> แล้วก็มีพ่อมดคอยช่วยเราอยู่นะ ไม่ต้องหลบครับยิงอย่างเดียว เฮ้ยไม่หลบไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย <laughs> เลือดแม่งน้อยแล้ว เฮ้ย ในกระเป๋าไม่มีใช้ของเหรอวะเฮ้ย โถพ่อมดแม่งช่วยเรา พ่อมดมันตีเข้าหรือเปล่าวะเนี่ย นี่เจอธนูคู่นักฆ่าของเรา เหลือสองรอด หนีก่อน ปล่อยนกออกมา เรียบร้อยฮะ นี่ธนูใหม่สีม่วงจัดไปเอ้ยชุดใหม่ด้วย เยี่ยมนะ ตะกี้กดรับชุดไม่ทันนะเดี๋ยวนี่ เปลี่ยนแล้วเห็นไหม อ่าชุดเปลี่ยนตามเราด้วยเนี่ย ตอนแรกแม่งเป็นระดับกากเลยนะชุด ก็ยังชั่วหน่อยนะ ดูดีมีสกุลแล้ว นี่ไง คนที่มาช่วยเราตะกี้นะแม่งโคตรเพลินนะเกมนี้ อ่าต่อไปเวลยี่สิบรับอะไรสักอย่างนะนี่อ่ารับเพชรไปอันนี้นะ อันนี้ ตั้งค่า โอ้ตั้งค่าเนี่ยเดี๋ยวเปิด Player อันนี้ภาพสูงสุดแล้วเนาะ โอเคนะผม อันนี้ก็มาตั้งเพิ่มได้เนาะ เดี๋ยวลองฟังเสียงในเกมเนี่ยว่าเราใจแค่ไหน ไอ้ เนี่ยเดิน quest ซ้ายมือนะผม อ่าได้ถึง summon นะครับผมเฮ้ยมี summon สัตว์สัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ โอ้ดีไม่มีแจกโค้ดอะไรเลยฮะ เอานะแจก เฮ้ยไม่ใช่นี่ แจกเพื่อนมาช่วยยิง โอ้ได้ได้ตัว เอส อาร์ ดีมากเลย จำไว้เลยนะฮะมันแจกตัวธนูเราหาเล่นตัวอื่นก็ได้นะผมไม่จำเป็นต้องเอา ธนูกับธนูเนาะ แล้วจะเรียกเพื่อนมาช่วยยังไงก็ไม่ทราบนะฮะ กดตรงนี้ครับผม กดตรงนี้ นี่ครับผมเลือกเพื่อนมา ใส่ได้สามคนนะฮะ อันนี้เป็น skill นะฮะเราสามารถ up skill ได้ เอา skill นกดีกว่าเนาะ ช่วยได้เยอะ อ้าวได้แค่นี้ครับผม มี reset skill ได้ด้วยนะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวอยากจะสู้อีกสักฉากนึงนะ เกมเพิ่งเปิดคนเล่นเยอะจังวะ อันนี้อันนี้ก็รับได้เหมือนกันครับผม อันนี้รับไม่ได้แล้ว เอาได้อยู่ กดตรงเพชรได้เลยครับผม อ่านะครับผมมาด่านใหม่
Let's do some shooting practice.
ทำดีนะเนี่ย แต่เล่นในมือถือมันนะฮะเล่นในโปรแกรมจำลองก็ ลำบากหน่อยๆ นี่ฮะเชื่อมสัมพันธ์ อ้าวไม่ใช่เชื่อมสัมพันธ์แล้วเฮ้ยเชื่อมสัมพันธ์นี่หว่ามาช่วย ไอตัวนี้เท่ดีว่ะ เรามีลูกน้องด้วยนะครับผมนี่ นี่ใช้ skill ของตัวเพื่อนเราเนี่ยที่เราเปิดกระชาได้ ลงได้สามตัวก็แจ่มเลยนะฮะงานนี้ อุ้ย ผมว่าเลือกโจมตีระยะไกลดีกว่า ถ้าไปคุกวงในมันลำบาก แต่ถ้า warrior ก็น่าจะหนามากนะผม อ่าเอา warrior ไปแทงก็ได้ อ่าเหมือน Summoner War Chronicle เอา warrior tank แล้วก็เอาพวกตัวละครเพื่อนมาช่วยยิงนะประมาณนั้น สวยงาม อีกสักตาได้ไหมติดลมแล้วอะ <laughs> เอาละครับ skill มาใหม่ครับผม ไปเยี่ยงเนี่ย ขอบคุณครับท่านที่แนะนำเราไปต่อ นี่ไง อันนี้มันน่าจะเป็นตัวโกงนะตามจริงเอาละครับธนู บวก ซี พี ขึ้นไปแล้วนะฮะ โอ้นี่เพิ่งเวฟแรกเลยเนี่ย <laughs> ไปครับด่านต่อไปนะฮะกึ่งกึ่งเอ่อ MMORPG อะเนาะทำ quest เดิน action นะผม มันจัด อันนี้เรา up อ่าเห็นไหม skill ใหม่มาปุ๊บยิง อ้าว เหมือนเป็น buff ว่ะ ห้ามให้มันเข้ามานี่ว่ะเนี่ย อันนี้เหมือนกันบ้าน เฮ้ยทำไมมันกดได้หลายรอบ <laughs> โอ้โหยิงไม่ทันเลยอะ โอ้โหเพื่อนเราไปยิงน้ำแข็ง มาแล้วครับ super big เนี่ย ไม่เป็นไรเรามีเพื่อนช่วยสบายๆนะอู้มันมากเกมนี้ครับผม ภาพก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่า gameplay สนุกนะ ห้ามพลาดเลยนะทุกคน เฮ้ยทำไม มันมันนิ่งๆวะ เฮ้ย หนาเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย เอาจัดการหน่อยเพื่อน อ๋อมันต้องอยู่ในวงกลมนี่หว่าอ่าเรียบร้อยครับโคตรมันบอกตรงๆนะ เกมใหม่ล่าสุดแล้วก็มันมากนะครับ
Save the world.
ไม่รู้เลยใครจะมันไม่มันแต่ผมแม่งโคตรมันน่ะ
Surprise.
ถ้าเล่นในมือถือนี่คือมันหรือ iPad นะสนุกแน่ๆนะอย่างงี้ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ไปก่อนนะใครอยากเล่นยาวๆก็จัดไปได้เลยเพลินจัดนะฮะ มีทุกอย่างให้ท่านเลือกนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ บ๊ายบาย